โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเอ่อพี่ต้าจะมาสอนเรื่องการปรับเอ่อ นาฬิกา dive คอมพิวเตอร์ชุดรุ่นเอ่อของ Suunto นะคะเอ่อรุ่น D4i นะเอ่อจากโหมด Air ธรรมดาเป็นโหมด Nitrox นะคะ เพราะเวลาออกทริปนะคะเอ่อจะมีคำถามขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะเอ่อตอนนี้นะคะหน้าจอเราอยู่ที่เอ่อนาฬิกาแล้วก็วันที่นะคะ อย่างแรกที่เราจะทำก็คือไปที่ปุ่มดาวเอ่อซ้ายมือข้างล่างนะคะ กดแช่ไว้ นะคะ คราวนี้เขาจะเปลี่ยนคำว่าเป็น general setting นะคะ แล้วเราก็เลือกเอ่ออันแรกซึ่งเขียนว่า Dive Mode นะคะ กด select นะคะ คราวนี้เราเปลี่ยนจาก Dive Mode ตอนนี้เป็น Air ใช่ไหมคะ เรากดไปที่ up นะคะ ขวาล่างนะคะ เป็น Nitrox เนาะ แล้วก็กด select ค่ะ คราวนี้เราก็กลับมาหน้าจอเดิมนะคะ เพื่อที่เราจะไปเซตเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนนะคะ เราเลือกไปที่โหมดนะคะ คราวนี้มันเป็นโหมด Nitrox นะคะเอ่อปล่อยให้นาฬิกามัน run ไปนะคะ จนกระทั่งมันขึ้นคำว่าแบตเตอรี่โอเคนะคะ คราวนี้เราจะเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนเรากด down แช่ไว้ นะคะ เป็น Nitrox Dive Setting นะคะ เราไปที่ปุ่มขวาบน ซ้ายนะคะ กด Select นะคะ คราวนี้เราก็ได้สมมุติว่าเราได้ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ เราก็กด down หรือถ้าเราได้ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เราก็กด up นะคะ กรณีสมมุติว่าเราได้ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็กด select นะคะ หนึ่งจุดสี่ pressure pressure OK นะคะ ก็กด select นะคะ แค่นี้เอง คราวนี้เราก็กลับไปหน้าจอปกติได้ ถ้าเราอยากจะเช็คนะคะว่า Nitrox ที่เราเซตถูกต้องไหม เราก็กลับไปที่โหมด Dive Nitrox อีกทีหนึ่ง นะคะ ปล่อยให้เครื่องมัน run จนมันขึ้นคำว่าแบตเตอรี่โอเค นะคะ เราก็อาจจะเอ่อเช็ค โดยกด down อีกทีหนึ่งนะคะ เป็น Nitrox Dive Setting เหมือนเป็น repeat มันอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์นะคะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ select นะคะ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ select โอเค กลับไปหน้าจอเดิมนะคะ แค่นี้เองง่ายๆ